รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริต เวลาดีทุกวันอาทิตย์บ่าย 3:30 ทางททบ 5 แบบนี้ด้วยกันค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นอกจากจะทรงเป็นพุทธมามกะที่ดีแล้วนะคะ พระองค์มาถือศีลปฏิบัติธรรมที่นี่ และได้สร้างพระพุทธรูปไว้องค์หนึ่ง จะเป็นองค์ไหนตามอิงไปเลยค่ะ ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร การสืบค้นร่องรอยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครั้งนี้ ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เนื่องจากได้เผยถึงปริศนาลึกลับ เกี่ยวกับเจดีย์หกว่าที่ก่อสร้างอยู่ด้านหน้าวัดพระบรมธาตุเจดีย์แห่งนี้ ที่หลายคนเชื่อว่าเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เจดีย์หกว่าแห่งวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเจดีย์หินแบบจีน ซึ่งเป็นเจดีย์ปริศนาไม่ทราบแน่ชัดถึงที่มา เนื่องจากชื่อของเจดีย์นี้เป็นชื่อคำพ้องเสียงแฝงสองความหมาย คำว่าหกว่า หมายถึงลักษณะทางกายภาพที่มีต้นว่าหกต้นล้อมรอบเจดีย์ และอีกนัยยะหนึ่งเป็นภาษาใต้ที่แปลว่าโกหกนั่นเอง จากบันทึกนะคะ ซึ่งมีหลักฐานยืนยันแน่นอนนะคะบอกว่ามีนายทหารซึ่งพลีชีพแทนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ และกระดูกของเขาเนี่ยเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีที่ยอมเสียสละตนเอง เพื่อพระเจ้าตากสินก็เลยได้นำกระดูกของเขาเนี่ยมาฝังไว้ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเจ้าพระยานครพัฒน์นะคะ ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ก็ได้ทำนุบำรุงนะคะ แล้วก็ทำบุญให้กับกระดูกนะคะของคนที่เสียสละร่างเนี่ยแทนพระเจ้าตากสิน และในยุคนั้นนี่ก็ได้มีการปลูกต้นว่าขึ้น 6 ต้น ให้รู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือพระเจ้าตากสิน เพื่อที่จะให้ดำรงพระชนชีพอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้อย่างมีความสุขนะคะ ต้นว่าทั้ง 6 ต้นนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยจะต้องจารึกไว้ว่าสิ่งที่ผู้คนกล่าวในยุคนู้นนะคะ ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินสิ้นพระชนม์นั้นไม่มีข้อมูลความจริงค่ะ สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เจ้าพระยานครศรีธรรมราชพัฒน์ได้รับพระบรมอัฐิที่เชื่อกันว่าเป็นของสมเด็จพระเจ้าตากสินส่งมาให้ที่เมืองนครศรีธรรมราชและเจ้าพระยานครศรีธรรมราชพัฒน์ได้สั่งเจดีย์หินจากเมืองจีนมาบรรจุไว้หากแต่ความจริงแล้วเจ้าพระยานครศรีธรรมราชพัฒน์ทราบอยู่แล้วว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยังทรงประทับอยู่ที่เขาขุนพนมนั่นเองดังนั้นอัฐิที่ได้รับมาจากกรุงเทพจึงเป็นอัฐิปลอมแต่ต้องน้อมรับไว้เพื่อไม่ให้เกิดพิรุธว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยังมิได้สิ้นพระชนด้วยเหตุนี้เจ้าพระยานครศรีธรรมราชพัฒน์จึงได้ปลูกต้นว่าไว้6ต้นเพื่อเป็นการสร้างปริศนาว่าโกหก หมายถึงโกหกว่าเป็นพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพื่อให้พระองค์ทรงปลอดภัยจากการคุกคามจากผู้ไม่ประสงค์ดีนั่นเอง และเพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณของนายทหารท่านนั้นที่เสียสละชีพเพื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะลูกหลานสกุลนนครทุกคนค่ะทุกปีก็จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับนายทหารท่านนี้นะคะซึ่งกระดูกถูกฝังไว้บริเวณนี้แต่ไม่ได้เป็นการถวายผ้าไตรจีวรเหมือนปกตินะคะแต่เป็นการถวายผ้าอาบน้ำฝนเพื่อเป็นการระลึกถึงคนคนนั้นซึ่งทำให้สกุลลูกหลานนนครนั้นอยู่กันอย่างมีความสุขจนถึงปัจจุบันค่ะ และนี่จึงเป็นการเผยปริศนาเรื่องที่มาของเจดีย์หกว่าแท้จริงแล้วเป็นที่บรรจุอัฐิของนายทหารกล้าท่านหนึ่งที่สละชีวิตเพื่อให้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จลี้ภัยทางการเมืองมาอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพราะถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่ยังคงเข้าใจว่า เจดีย์หกว่าแห่งนี้เป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ตาม แต่ในเวลาต่อมาได้มีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประดิษฐานไว้ที่หน้าเจดีย์หกว่าแห่งนี้ซึ่งปัจจุบันมีประชาชนที่เคารพศรัทธาในตัวพระองค์เป็นจำนวนมากเมื่อมีโอกาสไปที่วัดมหาธาตุก็จะไปกราบสักการะพระองค์ท่านที่เจดีย์หกว่าอยู่เสมอตามความเชื่อดั้งเดิม หลายคนถามอีกมานะคะว่าองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนั้นตั้งอยู่ที่ไหน อยู่ที่วัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายค่ะลงเครื่องบินไปปั๊บไม่ถึง10 นาทีก็ถึงวัดแล้วนะคะตอนนี้ตามไปกราบนมัสการองค์พระแม่ด้วยกันค่ะ ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน 7 เมษายนที่ผ่านมา ถือเป็นวันเกิดขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม วันนี้ทางรายการจึงพาท่านผู้ชมมาเยือนวัดห้วยปลากั้งที่จังหวัดเชียงราย เพื่อไปติดตามความคืบหน้าของการสร้างองค์พระแม่กวนอิม ปางประธานพรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งการเดินทางมานั้นไม่ยากเลยค่ะ จากสนามบินเชียงราย ใช้เส้นทางถนนพหลโยธินฝั่งขาขึ้นจังหวัดเชียงราย ผ่าน5แยกอนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งราย ผ่านสะพานข้ามแม่น้ำกก ลงสะพานให้ชะลอความเร็ว เลี้ยวซ้ายตรงบริเวณแยกไฟแดง เข้าสู่บ้านใหม่ตำบลริมกก มุ่งหน้าผ่านร้านอาหารเอกโอชา จนเจอสามแยกให้เลี้ยวขวา เข้าไปที่ตำบลแม่ยาว ผ่านไปประมาณ1 กิโลเมตร ให้สังเกตป้ายบอกทางเข้าวัด จะอยู่ฝั่งขวามือของถนน ขับไปตามเส้นทางที่ป้ายบอก เราก็จะถึงวัดห้วยปลากั้งพอดีค่ะ ตอนนี้อิงพาท่านผู้ชมขึ้นเครนก่อสร้าง มีความสูงถึง 75 เมตร เท่ากับความสูงของตึก 25 ชั้นค่ะ มาดูการก่อสร้างและการฉาบปูนทาสีองค์พระแม่กวนอิม ซึ่งใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ จากจุดนี้เราจะเห็นว่าความงดงามนะคะลวดลายศิลปะต่างๆ ที่ประดับประดิษฐ์ประดาอยู่บนองค์พระแม่กวนอิม หรือแม้แต่พระหัตถ์นะคะ ทุกอย่างอ่อนช้อยสวยงามค่ะ พร้อมที่จะรอให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาได้เยี่ยมชมกันเร็ววันนี้แล้วแน่นอนนะคะสำหรับองค์พระแม่กวนอิมจัดได้ว่าเป็นพระแม่กวนอิมประติมากรรมที่อยู่กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งคนสามารถนะคะขึ้นลิฟต์ไปชมวิวทิวทัศน์ของเมืองเชียงรายได้อย่างชัดเจนค่ะภายในองค์พระนั้นสามารถจะนั่งลิฟต์นะคะขึ้นไปชมวิวได้จากทางช่องที่เป็น บริเวณที่เป็นพระเนตรของพระแม่กวนอิมนะคะกับจุดตรงกลางอุณาโลมจุดนั้นคือจุดชมวิวซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะไปชมวิวได้ด้วยค่ะ ณ บริเวณเนินโพธิสัตว์ตรงนี้ใช้เวลาในการก่อสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช้เวลาก่อสร้างมากว่า2 ปีแล้วพุทธศาสนิกชนและลูกศิษย์ของหลวงพ่อพบโชคกว่า100 ชีวิตมาร่วมกันสร้างประติมากรรมมหัศจรรย์ชิ้นนี้ขึ้นมาตามนิมิตของพระอาจารย์พบโชคแบบที่เรียกได้ว่าไม่ผิดเพี้ยนแต่อย่างใดโดยองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานพรองค์นี้มีความสูงถึง 79 เมตร เทียบเท่ากับตึก 25 ชั้น หน้าตักกว้าง 35 เมตร มีลิฟต์สำหรับขึ้นไปนมัสการชั้นบนสุดขององค์พระแม่กวนอิม อีกทั้งยังเป็นจุดชมวิวของเมืองเชียงรายได้อย่างสวยงาม เป็นจุดที่อิงอิงนะคะตื่นเต้นมากเลยนะคะเพราะว่าได้อยู่ใกล้กับพระเนตรนะคะของพระแม่กวนอิมซึ่งอยู่บริเวณภายนอกขององค์ท่านนะคะมีความสูงถึง 75 เมตร กระเช้าที่เป็นกระเช้าก่อสร้างอันนี้นะคะจะนำเราเข้าไปสัมผัสใกล้ชิดกับดวงพระเนตรของเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ถ้ามองจากตาเปล่าจากข้างล่างนะคะจะเห็นถึงความงดงามและใบหน้าที่อิ่มเรือแฝงด้วยความเมตตาของพระแม่กวนอิมไม่ชัดเจนนะคะแต่จากจุดนี้เนี่ยเราจะเห็น ใบหน้าหรือพระพักตร์ของเจ้าแม่กวนอิมนะคะชัดเจนนะคะจะพริ้มอิ่มบุญมากค่ะ บนกลางด้านบนนะคะที่เราจะเห็นเป็นรูปพระพุทธองค์นะคะอยู่ด้านบนเนี่ยอยู่บนมวยเกตเลยค่ะ
ด้วยความโดดเด่นขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ตั้งอยู่บนเนินสูงจึงทำให้สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล ภายนอกได้สร้างเสร็จแล้วเกือบ 80% อีกไม่นานนักพุทธศาสนิกชนจะสามารถเข้าไปสักการะองค์พระแม่กวนอิมปางประทานพรนี้ได้แล้วนะคะเชื่อกันว่าหากใครได้ไปขอพรจากพระองค์ท่านแล้วจะประสบความสำเร็จ
จากแรงศรัทธานะคะจะเห็นว่าทุกคนไม่มีใครกลัวความสูงเลยค่ะ จับทำเรื่องความสวยงามโบกปูนนะคะแล้วกำลังจับลวดลายให้กับฐานของกลีบบัวอยู่นะคะคนงานที่เพิ่งทำตั้งแต่แรกเนี่ยประมาณ100 กว่าคนนะคะตอนนี้เหลือช่างทำสีทำปูนก็เพียงแค่ 40-50 คนค่ะ คาดว่าอีกราว3 เดือนข้างหน้า การสร้างองค์พระแม่กวนอิมจะแล้วเสร็จบริบูรณ์นะคะประชาชนทั่วไปสามารถปักสักการะขอพรทั้งภายในและภายนอกได้ตอนที่พระองค์ท่านสวยงามแล้วค่ะ วัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายเป็นศาสนสถานซึ่งมีความสวยงามและคิดว่าคนพุทธทั้งประเทศนะคะจะได้มาชื่นชมและมาสักการะเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืนทีเดียวนะคะนอกจากหลวงพ่อพบโชคจะสร้างคนนะคะซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญหลักของแผ่นดินแล้วท่านยังสืบสานพระพุทธศาสนาเรียกว่าคนต่างชาติสามารถที่จะมากราบไหว้ขอพรพระแม่กวนอิมได้จากทั่วทุกมุมโลกแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทยด้วยค่ะตอนนี้นะคะยังขาดอีกหลายสิ่งหลายอย่างอีกเยอะทีเดียวนะคะท่านสามารถส่งปัจจัยนะคะข้าวสารอาหารแห้งเพื่อมาช่วยเหลือที่วัดแห่งนี้ได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะแค่คนละ1ชิ้นเท่านั้นเองนะคะหญิงเชื่อว่าการสืบสานดำรงพุทธศาสนานั้นจะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกตราบนานเท่านานค่ะ
นอกจากนี้ภายในวัดห้วยปลากั้ง ที่จังหวัดเชียงรายก็ยังมีพบโชคธรรมเจดีย์ อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รอประทานพรให้กับทุกท่านได้พบโชคดีตลอดไปพุทธศาสนิกชนสามารถเข้าไปเยี่ยมชมวัดและกราบขอพรได้จนถึงเวลา 3 ทุ่มครึ่งของทุกวันซึ่งทางวัดจะทำการเปิดไฟจนสว่างไสวไปทั่วซึ่งอีกไม่นานนักหากองค์เจ้าแม่กวนอิมแล้วเสร็จทางวัดก็จะเปิดไฟส่องสว่างให้กับองค์พระแม่กวนอิมด้วยอีกเช่นกันค่ะเพื่อให้พุทธศาสนิกชนสามารถเดินทางมาขอพรได้ยาวนานมากขึ้นหากยังจะช่วยให้ชุมชนบริเวณนั้นเกิดความสว่างจากแสงไฟในยามค่ำคืนขององค์พระแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ทางวัดห้วยปลากั้งจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนมาร่วมเป็นเจ้าภาพเปิดไฟพบโชคธรรมเจดีย์880 ดวงและองค์พระแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้สวยงามเด่นสง่าในยามค่ำคืนซึ่งจะเป็นแสงสว่างช่วยนำทางชีวิตให้กับทุกท่านค่ะ
ต้นคิดก็ทีแรกก็ เปิดไฟ ถวายกับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมกลางคืน เพราะว่าอยู่บนม่อนดอยนี้ก็ถ้าให้แสงสว่างคนก็จะเห็นไปทั่วอาณาจักรบริเวณ ใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะได้ยกมือไหว้ ด้วยเหตุนี้เองก็ตัวเองทนค่ากระแสไฟฟ้าไม่ไหว ก็เลยออกแบบคิดว่า ก็ให้ช่วยกันดีกว่าไหมคืนนี้ใครเป็นเจ้าภาพเปิด ถ้าคืนนี้มีคนเป็นเจ้าภาพเปิด500 บาท เราก็จะ เปิดในคืนนั้น วันไหนไม่มีเจ้าภาพเราก็ปิด ก็ใหม่ๆก็ปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดแต่ตอนหลังต้องมีเจ้าภาพบ่อยๆ ครั้งที่เจ้าภาพมีเจ้าภาพมันร่วมกันเปิดไฟบนภพโชคธรรมเจดีย์เป็นกระแสไฟที่เปล่งประกายเหมือนฉาบด้วยทองให้ ผู้คนสัญจรไปมาได้กราบไหว้กัน ก็สำหรับคนที่อยากจะดูแลอยากจะทำบุญก็หลอดไฟบนภพโชคธรรมเจดีย์ก็จะขาดบ่อยๆ ก็มาร่วมกันบริจาค หรือจะบริจาคค่ากระแสไฟฟ้า เพื่อเปิดไฟเหมือนจุดโคมตะเกียง หรือ จุดเทียนถวายน้ำมันกับเจ้าแม่กวนอิม ปัจจุบันเราไปเป็นใช้กระแสไฟฟ้าแล้วก็มาบริจาคทรัพย์เพื่อจ่ายค่ากระแสไฟฟ้าในวันเกิดตัวเองบ้าง วันสำคัญของตัวเองมาร่วมช่วยกันบริจาคก็จะมีกระแสไฟฟ้าเหมือนถวายโคมไฟให้แก่เจ้าแม่กวนอิมหรือเติมน้ำมันเจ้าแม่กวนอิมนั่นเอง ก็น่าจะได้ความสว่างไสวในชีวิตเขาบอกว่า แต่เดิมนั้นเราจะใช้น้ำมันเติมตะเกียงกันของเจ้าแม่กวนอิมตามการถวายน้ำมันตามประทีปของพระโพธิสัตว์ แต่ปัจจุบันใช้กระแสไฟฟ้าน่าจะได้อานิสงส์แห่งความแสงสว่างในชีวิตมีทางเดินชีวิตใหม่ ก็อยากให้เชิญชวนทุกคนได้ร่วมทำบุญบริจาคทานด้านนี้กันบ้าง
ร่วมสนับสนุนโดย A-Star ภูแลวัลเล่เชียงราย Happiness Hostel เชียงราย กับอีกหนึ่งโครงการดีๆกับปุ๋ยรุ่งอรุณที่ส่งเสริมให้เยาวชนในชาติ ซึ่งมีพื้นฐานครอบครัวในเรื่องของเกษตรกรรม และมีความรักในการเกษตรกรรม ได้ทำพืชผลทางการเกษตร ให้คนไทยได้มีพืชและอาหารที่กินได้อย่างอุดมสมบูรณ์ต่อไปค่ะ ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ เราพาท่านผู้ชมมาดูโครงการดีๆ อย่าง My Little Farm ที่ค้นหาสุดยอดเด็กไทยหัวใจเกษตรปี 6 กันต่อ และวันนี้เรามาพบกับชมหน้าของโรงเรียนที่เข้ารอบทั้ง 10 โรงเรียนจากทั่วประเทศที่มาเข้าแคมป์เป็นเวลา 60 วันค่ะ จากความสำเร็จโครงการ My Little Farm ปฏิบัติการค้นหาสุดยอดเด็กไทยหัวใจเกษตร ภายใต้แนวคิด คิดจริงทำจริงบนพื้นที่จริง ในรูปแบบรายการโทรทัศน์ที่ผ่านมาครั้งนี้ก้าวสู่ปีที่ 6 โดยจะร่วมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ผสมผสานความรู้ด้านการเกษตรแบบครบวงจร ทั้งการปลูก การลงทุน การบริหารจัดการ เพื่อสามารถไปใช้ได้ในชีวิตจริง ซึ่งวันนี้มี 10 ทีมที่ผ่านการเข้ารอบ LF1 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน LF2 โรงเรียนเทศบาล 5 เด่น 5 จังหวัดเชียงราย LF3 โรงเรียนนางรองพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์ LF4 โรงเรียนโพธิธรรมสุวัฒน์จังหวัดพิจิตร LF5 โรงเรียนหนองนาคำวิทยาคมจังหวัดขอนแก่น LF6 นาบ่อคำวิทยาคมจังหวัดกำแพงเพชร LF7 โรงเรียนประชามงคลจังหวัดกาญจนบุรี LF8 โรงเรียนบางสะพานน้อยวิทยาคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ LF9 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 25 จังหวัดแพร่ LF10 โรงเรียนพยุหพิทยาคมจังหวัดนครสวรรค์
มาจากโรงเรียนนาวคำวิทยาคมจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สอนเยอะมาก เรื่องปุ๋ย เรื่องดิน การเตรียมดินก่อนปลูกพืช การเลือกพืชที่จะปลูกให้เหมาะสมกับสภาพดิน
ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณที่ร่วมสร้างสรรค์โครงการดีๆ ในการเพาะบ่มเยาวชนรุ่นใหม่ ให้หันมาสนใจเรื่องราวการเกษตร อันเป็นรากฐานสำคัญของทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า คนไทยชวนเที่ยววันนี้ Eing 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 พาท่านผู้ชมมาสัมผัสมนต์เสน่ห์ท่ามกลางธรรมชาติ และความหรูหรานะคะ ที่ Oasis บ้านแสนดอยสปารีสอร์ทค่ะ 9 ปีของ Oasis Spa ที่คุณภาคินและคุณโทบี้ได้บริหารสปามานะคะ ปัจจุบันนี้มี 9 สาขา และได้ขยายเป็นโรงแรมขึ้น ที่นี่คือ Oasis บ้านแสนดอยสปารีสอร์ทซึ่งท่านผู้ชมจะได้พบกับความหรูหราท่ามกลางธรรมชาติของห้องทั้ง 11 ห้องที่มีการออกแบบตกแต่งไม่ซ้ำกันเลยค่ะ ที่ Oasis Spa แสนดอยบ้านรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ออกแบบด้วย ศิลปะแบบล้านนาแบบโมเดิร์นนะคะผสมผสานกับ งานเครื่องเงินและก็งานทองแดงและงานผ้าถักทอมือเป็นการออกแบบและตกแต่งที่ผสมผสานความอบอุ่นได้อย่างลงตัวและสวยงามค่ะ ความงดงามของสถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์ผสมผสานกับวัฒนธรรมของชนเผ่าต่างๆที่ได้รวบรวมมาเก็บไว้ที่โรงแรมแห่งนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยเข้ามาแล้วพบกับงานศิลปะที่สร้างสรรค์จากศิลปินที่มีชื่อเสียงก้องระดับโลกนะคะได้มาฝากฝังผลงานไว้ที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ การตกแต่งภายในที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะของชาวเหนือและชนเผ่าต่างๆทำให้เราได้สัมผัสกับความอบอุ่นที่ลงตัวค่ะ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาลายสิ้นเมื่อมาถึง Oasis Spa ค่ะ Oasis บ้านแสนดอยสปารีสอร์ทนั้นใช้วัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะคะที่ปลูกบนเนื้อที่ของเขาเองทั้งหมด 8 ไร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทานอาหารทุกอย่างเนี่ยได้อย่างเรียกว่าสะดวกสบายใจ คุณมาที่นี่แล้วคุณจะต้องประทับใจเหมือน Eing Eing นะคะ คุณจะได้พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่อบอุ่น แบบประทับใจไม่รู้ลืมทีเดียว และวันนี้นะคะแฟนๆรายการ Eing Eing ก็มีบัตรที่พักของ Oasis บ้านแสนดอยมาให้ ฝากคำตอบของคุณเอาไว้นะคะ ที่ดอกจัน 336088 และสัปดาห์หน้ามาลุ้นรายชื่อผู้โชคดี ที่จะมีโอกาสมาพักผ่อนที่ Oasis บ้านแสนดอย ซึ่งมีเพียงแค่ 11 ห้องเท่านั้นนะคะ แล้วมาลุ้นรายชื่อผู้โชคดีกันค่ะ Oasis บ้านแสนดอยสปารีสอร์ทมนต์เสน่ห์ความหรูหราที่แสนจะอบอุ่นและประทับใจท่ามกลางธรรมชาติที่อบอุ่นแบบนี้ค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย Prima Lifetime นวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม เอวิสบริการรถเช่าทั่วประเทศ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 5 ท่าน ที่จะมีโอกาสไปพักผ่อนเล่นน้ำในห้องพูลวิลล่า ที่โรงแรมเอสตาพูแลวัลเล่เชียงรายมูลค่ารางวัลละ 12,000 บาท 5 ท่านค่ะ เฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้วเอสตาพูแลวัลเล่เชียงรายเปิดมาแล้วกี่ปีคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 1 1 ปี 4 เดือน และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี 5 ท่าน ที่ได้รับบัตรจากเอสตาพูแลวัลเล่เชียงราย รายชื่อผู้โชคดี คุณเจตศรีดีอยุธยา คุณพิชพงษ์วงศ์บุรณวาทชลบุรี คุณจุธาการเตชะวรรณเวคินกรุงเทพ คุณกิติยากล้าไพลีสระบุรี คุณสุชาวหมื่นปราการนครพนม คำถามประจำสัปดาห์นี้ Oasis บ้านแสนดอยสปารีสอร์ทมีทั้งหมดกี่ห้อง 1. 18 ห้อง 2. 16 ห้อง 3. 11 ห้อง ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมตอบคำถามลุ้นบัตรที่พักจาก Oasis บ้านแสนดอยสปารีสอร์ทเชียงใหม่ 5 รางวัล กดดอกจัน 336088 แล้วโทรออก ฝากคำตอบที่ถูกต้องไว้นะคะ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยนะคะ อีกยังไม่หายคิดถึงท่านผู้ชมเลย ตอนนี้เวลาหมดอีกแล้วค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ Swiss Hotel Le Concorde นะคะ ที่มาร่วมแจมความเป็นไทยกับเราในสัปดาห์นี้ และหากท่านผู้ชมต้องการรับชมรายการซ้ำ คลิกเข้าไปดูได้ที่ www.inging.com หรือแฟนเพจคนไทยไม่ใส่ดัดจริตค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงกันสัปดาห์หน้าก็เปิดมาติดตามรับชม รายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริต ทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้บ่าย 3:30 นทางช่อง 5 นะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นคนไทยที่ไม่ใส่ดัดจริตอีกต่อไป สวัสดีค่ะ